สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ พี่น้อง วันนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับ มาให้รีวิวครับพี่น้อง บักนาวยักษ์ครับพี่น้อง มะนาวยักษ์ หรือว่าแถวบ้านอีสานนี่ครับ เอิ้นหมากเว่อพี่น้อง นี่ครับ หมากเว่อครับ มาให้เบิ่งพี่น้อง อยากถ่ายให้เบิ่งครับ มันดกอีหลีพี่น้อง ดกเต็มต้น บัดทีนี้แถวบ้านผมนี่ครับ บ่ค่อยนิยมครับ ก็บ่ค่อยนิยมสิเก็บกินครับพี่น้อง สิเอาไปกินครับ ก็เลยเห็นนี่ครับ มันหล่นเต็มต้นเต็มพื้นนี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่ง หลายอีหลีเลยพี่น้อง ให้เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ ก็แถวบ้านผมนะครับ เพิ่นสินิยมกินบักนาวพี่น้องเนาะ นิยมใส่บักนาวในการเฮ็ดอาหารครับ เฮ็ดตำส้มหรือว่าลาบครับพี่น้อง แต่ว่าบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่นะครับ เขาจะใช้นะครับ บักเว่อนี่ครับพี่น้อง บักเว่อนี่ครับ ส้มบักเว่อนี่ครับ สำหรับใส่ลาบงัวครับพี่น้อง สำหรับใส่ลาบงัว แล้วก็นอกจากหมากมันแล้วครับพี่น้อง ใบมัน เพิ่นก็สิใส่ปรุงอาหารแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านผมนี่ครับ เพิ่นสิบ่นิยมครับ ก็เลยเห็นนี่ครับพี่น้อง เบิ่งดูครับนี่ ดกอีหลีเลยครับพี่น้อง มันหล่นครับ หล่นเต็มดินเลยครับพี่น้อง การปลูกบ่ยากเด้พี่น้อง ผู้ใดอยากสนใจนะครับพี่น้อง ก็ทักมาได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิตอนแล้วก็สิเพาะต้นไปให้ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับหมากมันครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกตามธรรมชาติเลยครับ ปลูกตามธรรมชาติเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ลองดูหมาก ผมสิเบิ่งหมากมันครับพี่น้อง ส่ำส้มครับ ส่ำส้มบางมด หรือว่าส้มสายน้ำผึ้งเลยพี่น้อง นี่ครับ หมากมันครับ นี่ นี่ครับ มันร่วง มันหล่นแล้วพี่น้อง นี่ นี่ หมากมันหล่นครับ นี่ พวกนี้ เนาะ โอ้ย นี่ นี่ครับ ลองดูครับ ช่วงที่มันออกดอกออกหมากเนี่ยครับ ก็เป็นช่วงหน้าฝนนี่พี่น้อง ตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเลยครับพี่น้อง มันก็สิเริ่มออกหมากออกผลแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นหมากอ่อนครับพี่น้อง นี่ก็สิแก่ช่วงประมาณเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง ช่วงประมาณเดือนธันวาพฤศจิกานี่ครับ ช่วงนี้ครับ ก็ถ้าฝนดีน้ำดีพี่น้อง มันก็ออกดอกออกผลตลอดเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ มันนี่ครับพี่น้อง ก็จริงๆ อ่ะ มีคนแนะนำครับว่าให้เฮ็ดน้ำยาล้างจานครับพี่น้อง น้ำยาล้างจานก็อยากเฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีโอกาสครับ บ่มีเวลาครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง ให้เบิ่งนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งลักษณะหน่วยพี่น้อง หน่วยใหญ่ โอ้ เบิ่งดูครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ หน่วยใหญ่หน่วยงามนะพี่น้อง ผิวสวย เบิ่งนี่ครับพี่น้อง นี่ แต่เขาเดียวก็ร่วงแล้วครับ นี่ครับ มันสุกเต็มที่แล้วครับ ครับ บ่อยู่สูงนะครับพี่น้อง <laughs> อยู่ต่ำๆ เลยก็มีครับ ให้เบิ่งครับนี่ การขยายพันธุ์กะตอนกิ่งพี่น้องเนาะ ตอนกิ่ง หรือว่าเพาะเมล็ดก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เพาะเมล็ดก็ได้ครับ นี่ครับ เบิ่งดูครับนี่ แนมเลยครับ ผมสิให้เบิ่งเพาะเมล็ดครับ ที่เพาะไว้ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ มื้อนี้ครับ ให้เบิ่งรอบๆ บริเวณเลยครับ นี่ เอ้ย อันนี้แมง อันนี้เป็นแมงข้อครับพี่น้องนี่ แมงข้อ สิกลิ่นหอมครับ เพราะว่าอยู่ข้างๆ กันนี่ครับ จะเป็นต้นค้อครับพี่น้องนี่ ต้นค้อ ต้นมะค้อ นี่ครับ ต้นนี้ก็อายุหลายปีพี่น้อง ประมาณ 5 ปี 6 ปีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อายุหลายแล้วครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับนี่ แต่ว่าก็ยังออกหมากออกผลเต็มอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งดูครับนี่ นี่ครับ พื้นที่บริเวณรอบๆ พี่น้อง เบิ่งดูครับนี่ หนากันนี่ แมงข้อพี่น้อง เห็นแมงข้อบ่ครับนั่น แมงเขียวๆ กันครับพี่น้อง นี่ครับ แมงข้อมันสิมากินน้ำส้มครับ กินน้ำส้มจากไอ้หมากเวอร์ครับพี่น้อง แถวบ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังก็บอกได้นะครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นหมากเวอร์ครับพี่น้อง หมากเวอร์ครับ นี่พี่น้องนี่เพิ่งเห็นครับว่ามันมีต้นแมงอันนี้นะ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ บินได้ครับพี่น้อง เป็นแมงแคงครับ แมงแคงข้อครับพี่น้อง กลิ่นสิฉุนครับ บางพื้นที่เขาก็สิเอาไปเฮ็ดน้ำพริกครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งดูครับ เป็นบ่น้อง นี่ครับ แมงแคงข้อครับ จริงๆ สีมันสิปรับสภาพได้เด้อพี่น้อง มันเกิดขึ้นอยู่กับว่าสิ่งแวดล้อมมันสีหยังครับพี่น้อง ยังผมก็เห็นครับ อยู่ใบไม้แห้งๆ สีน้ำตาลมันก็ออกสีน้ำตาลครับ แต่ว่าคันอยู่กับสีเขียวมันก็สิ ปีกหรือว่าลำตัวมันก็สิเป็นสีเขียวครับพี่น้อง <laughs> ผู้ซอยครับพี่น้อง ผู้ซอยเหมียว นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่ ดกคักอีหลี อันนี้สิเป็นฮากมันเด้อพี่น้องนี่ครับ บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ต้นนี้ครับพี่น้องนี่ ห่างจากต้นแม่บ่ไกลครับ ประมาณ 3 เมตรครับพี่น้อง อันนี้คือฮากมันครับพี่น้อง ฮากมัน ฮากอากาศพี่น้อง มาที่นี่มันเกิดเป็นกิ่งขึ้นมาครับพี่น้อง เป็นลำต้นขึ้นมานี่ครับ เบิ่งดูครับนี่ เบิ่งดูครับ คันมันดินสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง มันก็สิขึ้น ก็สิเกิดเองเลยครับพี่น้อง บ่ต้องปลูกเลยครับ นี่ เห็นบ่ครับ ก็เท่ากับว่าเราได้อีกต้นหนึ่งขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง สูงแล้วครับพี่น้องนี่ สูงเกือบ 3-4 เมตรแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ บักเวอร์หรือบักนาวนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดสนใจ หรือว่าผู้ใดมีวิธีครับ รักษาหรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นครับ ก็บอกมาได้นะครับพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้อง ลักษณะของต้นบักเวอนะครับพี่น้อง หรือว่าบักนาวยักษ์นี่ครับ สำหรับการเพาะเมล็ดนะครับ การเพาะเมล็ดต้นนี้ก็พร้อมสิปลูกลงดินแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็ผู้ใดมีต้นไม้หลายๆ มีบักเวอหลายๆครับ ก็ลองเพาะเมล็ดเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาประมาณจัก 2 ปีครึ่งหรือ 3 ปีนะครับ ถึงจะให้ผลผลิตนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันตอนกิ่งก็สิเร็วครับ ตอนกิ่งก็สิประมาณปีหนึ่งครับ คันฮากมันติดแล้วก็ให้ดอกให้ผลเลยครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับคลิปมาให้เบิ่งครับพี่น้องว่าบักเวอหรือว่าบักนาวยักษ์นี่พี่น้องเนาะ มันปลูกง่ายแล้วก็มีประโยชน์ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปสั้นๆนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะถ้าชอบนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เหมียว ส้ม ส้ม <laughs> อันนี้น้องส้มครับ น้องส้มจอมจุ้น จ๋า